จะมี quest limited สุดท้ายนะครับ จะเป็นการรวบรวม ผลของการทำ quest limited ตั้งแต่ต้น จนจบเลยนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับผลของการทำที่เราจะตอบคำถามที่ถูกต้องหรือเปล่านะ ลองดูครับว่าเขาจะว่าไงผมมารับ quest แล้ว ถ้ายังมี quest ไหนที่ยังไม่สำเร็จ พยายามทำให้มันสำเร็จก่อนนะ โอเค เราต้องไปที่ท่าเรือนะครับ เพราะเราทำหมดทุก quest แล้วครับ ที่เกิดอะไรขึ้น ของขวัญสำหรับฉัน <laughs> แมทธิวลอย กัปตัน นี่เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดมาถึงแล้ว ผมก็กำลัง มองหา ติดตามเทศกาลนี้ ยังใจจดใจจ่อ เมื่อฉันตอนที่ยังเป็นเด็กๆอยู่นะ ผมก็ สวดภาวนาว่าให้ซานต้า ให้ของขวัญฉัน ที่ฉันอยากได้ แล้วซานต้าได้ของขวัญเจ้าหรือเปล่าล่ะ ฉันคิดว่า ซานต้าต้องให้ของขวัญ กับเด็กดีนะ <laughs> กัปตัน คุณนี่ล้อเล่นเลยนะ ผมเนี่ยเป็นเด็กดีมากๆเลยอะ <laughs> เวลาไหนคิด <laughs> เหรอ ดูเหมือนว่า หน้าเจ้ามันจะมีปัญหา ตอนที่เจ้า ยังเป็นเด็กช่วงนั้น <laughs> เอ๊ะ เอาละล้อเล่นกัน ชีวิตเราก็ ดำเนินต่อมา แล้วก็เติบโตขึ้น มันมีขึ้นมีลงนะ คุณเชื่อในซานต้าหรือเปล่ากัปตัน ฉัน จับได้ว่าตอน สมัยยัง วัยเยาว์ ซึ่งมันไม่มี ทางเลยที่ใครบางคนจะเหมือน ซานต้าที่เป็นจริง ฉันรู้ว่า เมื่อฉัน ยังเยาว์วัยนั้น พ่อแม่ของฉันก็เป็นคนให้ของขวัญ ซึ่งฉันก็ เข้าใจมันอยู่เงียบๆนะ อย่างนั้นแหละครับ ดูเหมือนในใจของคุณและ ความเข้าใจของคุณ มัน เติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะ อะไรนะ <laughs> กัปตันได้โปรดพรุ่งนี้เป็นวันหยุดและหยุดเทศกาล เป็นวันซึ่งมีความสุขสำหรับทุกๆคน แอม <laughs> ออตโต้ก็ไปที่ห้องกัปตันนะครับ อ้าวกัปตัน คุณกำลังจะไปที่ไหนล่ะ สำหรับบางเหตุผล ฉันรู้สึกว่า เหนื่อยนะ ฉันก็คิดว่าน่าจะมุ่งหน้าไปที่เตียงในวันนี้ <laughs> อย่ามารบกวนฉันนะ ผมก็ได้เตรียมบางสิ่งที่ดีสำหรับดื่มในวันนี้ แต่เอาเถอะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ได้เลย ในห้องกัปตันซึ่งมืดสนิทและเงียบ กัปตันกัปตัน มีบางสิ่ง ที่ <laughs> สำคัญเกิดขึ้น อะไรเนี่ย สิ่งสำคัญอะไรเนี่ย วอมอะไรเนี่ย กัปตัน <laughs> ห้องกลายเป็น ตกแต่งแบบซานต้าเลย มีอะไรผิดปกติเลยไหมทิว นั่นอะไรอยู่ในถุงเท้า ช่วงเทศกาลมันวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ แล้ว คุณได้แขวน ถุงเท้านั่น เพราะว่าคุณหวังว่าจะได้รับของขวัญแล้ว <laughs> ทำไม เจ้ามาถาม ฉันตั้งหลายคำถามเนี่ย <laughs> ผมคิดว่า คุณไม่ได้เชื่อเรื่องซานต้าแต่คุณก็ยังมีแขวนถุงเท้าซานต้าเยอะแยะเลยเนี่ย <laughs> ไม่ติว แขวนถุงเท้านี่ ตั้งแต่เจ้าอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ เจ้าก็ไม่เคยรู้เลยนะว่าซานต้าอาจจะให้ของขวัญกับเราได้ <laughs> ถูกต้อง ฉันก็ จะช่วยคุณนะ อ๋อแล้วก็แมทธิวก็แขวนถุงเท้า ซานต้าอันใหญ่เลย <laughs> กัปตัน คิดว่าฉันจะได้รับ ของขวัญชิ้นใหญ่หรือเปล่า <laughs> มัน จะไม่เคยเกิดขึ้นหรอกไม่เคย <laughs> เอาน่า ผมคิดว่า เราได้ทำสิ่งดีๆแล้วนะ ในกับคุณ ในปีนี้ จริงเหรอ แล้วคิดว่าเจ้าทำอะไรน่ะ ผมก็ อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่าง ที่จะช่วยคุณแต่ว่าผมแน่ใจว่าไม่มีใครเลย ที่จะได้ทำอย่างนี้สำหรับคุณ อะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรก็ตาม เจ้าก็ได้พูดบางสิ่ง ที่จะเกิดขึ้น มันคืออะไรอ่ะ เครื่องดื่มราคาแพงที่ผมซื้อมา <laughs> อะไรนะ นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกเหรอ จุดๆๆ <laughs> กัปตัน ทำไมคุณไม่ได้ใช้เวลาในค่ำคืนนี้ กับผม สำหรับเครื่องดื่มนี้ล่ะ ฉันคิดว่าฉันคงไม่มีทางเลือกนะ แล้วก็ฉันก็สามารถจะดื่มมัน แมวคงไม่ออก จาก ตะกร้า อย่างไรก็ตาม <laughs> นี่คุณ จะโกหกผม เพราะว่าคุณยินดีจะ เฉลิมฉลอง หรือเปล่า เงียบเถอะหน้า เอาละเราได้ดื่มกัน ดีเลยเฮียที่นี่เลย วันต่อมา กัปตัน ฉันก็ไม่ได้ ทำงานในวันนี้นะ ต้องการจะ หลับให้มากขึ้น กัปตันกัปตัน นี่ไม่ใช่เวลาหลับแล้ว มีบางสิ่งเกิดขึ้น อีกแล้วเหรอ เจ้าเอา เครื่องดื่มมาอีกขวดหรือเปล่า <laughs> ขึ้นมาหน้าผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่า สิ่งที่คุณได้พูด เกี่ยวกับเครื่องดื่ม หลังจากเมื่อวานนี้ เอาละลืมตาขึ้นเถอะครับ อะไรเนี่ย โอ้ของขวัญไว้เต็มอย่างเงี้ย กัปตันดูสิ ซานต้าให้ของขวัญพวกเรา <laughs> เยอะแยะเลย เป็นไปไม่ได้ เต็มไปด้วยของขวัญเลยเนี่ย ห้องเขาเต็มไปด้วยของขวัญมาเลย รอยยิ้ม ได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะเนี่ย เรา ยุ่งเลยสำหรับปีนี้ ซึ่ง คุณได้ทำดีที่สุดในหน้าที่เลยนะ ซานต้า ต้องส่งของขวัญเหล่านี้ให้เป็นรางวัล ฉันก็ไม่ได้เคยมีความคิดอย่างนี้เลยนะ ที่จะได้รับของขวัญจากซานต้า ในอายุ อย่างเนี้ย <laughs> จะรู้สึก แตกต่าง ผมสามารถเปิดของขวัญนี้ได้หรือเปล่า <laughs> นี่เป็น หนทางและเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็รู้ ว่า เจ้าจะคิดว่าจะเปิดของขวัญอันแรกหรือ เพราะว่า คุณตื่นขึ้นมาสาย ดังนั้นกัปตัน เรามาดูกันเถอะ นาตาชา กัปตัน คุณได้ทำ หลายสิ่งหลายอย่างเลยซะนะ ในปีนี้ คุณได้ช่วยหลายผู้คนหลายคนเลย ดังนั้น ฉันคิดว่าคุณควรจะได้รับ ของขวัญจากฉัน ฉันว่าคุณจะชอบมัน <laughs> นาตาชาเอาของขวัญมาให้ <laughs> พวกเราจะสามารถ ช่วยเหลือกันและกันอีกครั้งในคราวในปีหน้า ถ้า คุณได้ ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีงาม แล้วพบกันในปีหน้านะ สัญญานะ โอเค จบสมบูรณ์แล้วครับ Limited Quest ได้กล่องของขวัญอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แถมท้าย หลังจากจบ quest ของขวัญที่ได้เนี่ย จะเป็น Superior Holiday Gift ที่ เป็น ของที่ใช้ ติดกับเรือนะครับ เวลาสู้เวลาเล่นเรือ ใช้ ติดเรือไว้นะครับ ก็ให้เราเลือกเอา อันใดอันหนึ่งนะครับจาก ที่เขาให้มามี ปืนใหญ่ ระดับ Enchant ก็คือระดับสูงสุดของ A เลยนะครับ อันนี้ก็ ระดับสูงสุดของใบเรือความเร็วสูงสุด อันนี้น่าสนใจที่สุด ก็คือ เกาะเรือนะครับเกาะเรือระดับสูงสุด อันนี้ก็ตัว ชนเรือ อันนี้ก็จะเป็นหัวเรือต่างๆนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะมีสมอเรือ สองอันนี้เป็นสมอเรือระดับ Enchant ที่สูงสุด ก็ ของขวัญที่ได้ก็ถือว่าดีมากนะครับเอาไว้ติดเรือ ซึ่งถ้าเรามีเกาะมันก็จะช่วย ป้องกันเรือจากการถูกโจมตีแล้วก็เพิ่ม พลังการโต้คลื่นด้วย ถึง 27 เลยนะครับ เพิ่มลงไปเลย เรือถ้าวิ่งฝ่าคลื่นยังไม่ได้ก็ติดเอาไว้จะทำให้ฝ่าได้นะ แล้วก็ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่เรา ได้รับของขวัญเนี่ย เราก็จะได้รับ ตอนที่เราทำภารกิจทั้งหมดเสร็จแล้วก็มาดูในนี้นะครับ อีเวนต์ แล้วก็มาที่ กิจกรรมที่เราทำก็จะมีให้มารับรางวัลรับถุงเท้านี่ผมรับไปหมดแล้ว แล้วก็กดรับ อันสุดท้ายก็จะมีการรับ ของรางวัล เป็นกล่องของขวัญอีกอันนึงนะครับ คือเราจะได้ สรุป2กล่องเลยนะครับที่เป็น ของติดเรือระดับ A โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าได้เล่นจบแล้วก็ได้ของขวัญ วันคริสต์มาส2กล่องเลยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็ใกล้สิ้นปีแล้วก็ขอมีความสุขสิ้นปี สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ